เรื่องขวดก็ยาน
ไปไปเดิน ได้เวลา ไปไป ขยับขยับ
ม้วนหน่อยเนี่ย ได้ ม้วนหน่อยเนี่ย
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเอาเอา พี่บีโหเองเลย มีคนรับอยู่แล้ว
โหพร้อมกัน
ว่าเน้นรถเบี้ยนะ
เฮ้ยมันไม่เบี้ยแพง เฮ้ยสิครับเบี้ยแพงนะ
สบายอยู่แต่หลาน เลี้ยงอะไรเลี้ยง
ลอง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  ลองลองลอง
เสียงดีโอ้ย เจ้าเสียงดีเสียงดัง คนเสียงดังดังโอ้โห ไปไป
แต่งงานแต่งงาน ทำไมน้องไม่แต่งงานอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคลองโสดความสาวไว้เน่าใจไม่คอยใครแล้วนะ
เอาเรารีบมากินกันไหมเรารีบกับเมีย เฮ้ยมาไปแพงด้วย เฮ้ยเอาไปแพงนะเว้ยของเอาเดี๋ยวเขาหาไม่เอาละ
เฮ้ยเจ้าบ่าวสดชื่นหน่อยเฮ้ย
เจ้าบ่าวยิ้มหน่อยเจ้าบ่าวยิ้มเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องหยุดยิ้มนะ ยิ้มไปเลยยิ้มไปเลยไม่ต้องหยุดยิ้มครับ
สี่คน สี่
ใช่เขาบยาน เขายานแต่เขาบ่ได้เขา
ในสีแดง อะไรนั่น
ขอขอถ่ายประตูเงินประตูทองหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสี่
บ่ปัดได้บ่ได้เลยหัวสองหกหัวสองหก อันนี้หัวสองหกปัดได้บ่ปัดบ่ได้
สีแดง
อย่าเขาได้แล้วแล้วหนี มาหาอหย่างอยู่มาหาเมีย น้องมาพ่อ พ่อเขาว่า พ่อพ่อเขาเรียกว่า พ่ออีก ประตูไรประตูเนาะประตู
เอาไปฮะเอาไปให้มัน
จ้างจ้านั่นเองโอ้ยก็จ้างมาได้ก็เอาทั้งเฮาทั้งเฮาเลยจ้ะแล้วคนก็ใครมาเนี่ยจ้างจ้างจ้าง มีไหม มาอยู่ทางรถเขามาไหน เอาเอามาก่อน
เอาเอาไปไหนแล้วข้าต้องไปไหนหนอก
ไผมันคือดนแต่มันบ่ได้เอามาจากเขา
เขาไปจัดการอยู่นี่ โอ้พี่ไอ้ พี่ไอ้พี่ไอ้มาคุยกับปากคำเนี่ย มาคุยกับปากคำเนี่ยไอ้แล้วมาเต็มกับปากคำ
ปล่อยลูกเบนมาโผล่เข้ามาท่าน
มันต้องใส่ของเผื่อไว้อย่างเงี้ย ขอทางเจ้าบ่าวหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ให้เจ้าสาวล่ะ
เจ้าบ่าวกระเป๋าฉีกแล้วเจ้าบ่าว
ขณะนี้ขบวนขันหมากก็ถึงบ้านเจ้าสาวนะครับเป็นที่เรียบร้อย
ให้ให้เจ้าสาวมา แม่เจ้าบ่าว
นะครับและแขกผู้มีเกียรติร่วม
รอรอเจ้าสาวมารับ
อ่า
เจ้าสาวมาแล้ว
พิธีมงคลสมรส
แล้วบอสารมาปูดีๆเว้ยบอสารมาปูกันเนาะ
ก็เชิญท่านนั่งก่อนนะครับนั่งตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
มันยัง ให้ให้เมียนั่ง
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธี พิธีบายศรีสู่ขวัญ
กราบลูกหลานครับ กราบผัวกราบผัว
เมื่อผ่านประตูเงินประตูทองเสร็จเรียบร้อย เสร็จยังยังไม่เสร็จนะ เรียนเชิญด้วยนะครับเรียนเชิญด้วย ด้วยความเต็มใจ ด้วยความความต้อนรับ เข้าสู่ พิธีวิวาห์ในวันนี้
จ้วงไปละ
ทุกท่านด้วยนะครับ
เกาะนี่ก่อยเอาไป ถ่ายเอารูปนะถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวรองเท้าดิ
พอพูดถึงแล้ว พิธี บายศรีสู่ขวัญพิธีวิวาห์ ภาคเหนือกับภาคอีสาน ก็จะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้ว ของนะครับของ เส้นของไหว้ อะไรต่างๆก็ ขนมนะครับเป็นขนมเป็นหมูหมูไก่ ขนมต้นกล้วยต้นอ้อย ก็รับเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาข้างใน
วนกี่รอบวะเนี่ย ไอ้เหี้ยวนสามรอบนั่นมันอะไร
เชิญข้างในด้วยครับเชิญข้างในทุกท่านด้วยนะครับ ท่าน
เก้ารอบเปล่า
เดี๋ยวนี้ สมาชิกจากกำแพงเพชรมาอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เป็นที่เท่าไหร่ มีอำเภอเมืองอำเภอพรานกระต่ายอำเภอ อะไรเยอะแยะแล้วก็มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ต้นกล้วยต้นอ้อยขนมนะครับเป็นหมูเป็นไก่ เป็นของ แล้วก็ใบเงินใบทองนะครับ แล้วคงจะมีนายย่างนายเยิน ก็คงจะมีนายย่าง